สวัสดีครับเอ่อยินดีวันนี้ <laughs> วันนี้ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Warframe นะครับ ก็วันนี้ผมก็อยู่กับเพื่อนผมครับ อ่า ไม่ได้ไม่ได้ยินเสียงครับ แต่ตอนนี้ผมก็คุยกับเขาอยู่แต่อาจจะไม่ได้ยินเสียงกันนะครับ ก็วันนี้ก็เดี๋ยวจะมาเล่น Warframe กันเนี่ยครับ ก็คือเกมนี้ที่ผมไม่ได้เล่นหลายเดือนแล้ว ลืมวิธีเล่นไปหมดแล้ว แต่เพื่อนผมนี่มันเล่นติดมาก เนี่ยเดี๋ยวเอาเอาให้ดู stat เนี่ย ผม rank ศูนย์เลเวล Excalibur อะไรพวกนี้ก็น้อย แต่ดูเพื่อนผมดิ เนี่ยมัน rank สี่แล้วอะแล้วดู Excalibur มันดิ เนี่ยครับ อ้าว เริ่มด่านแล้วครับ อ่าเยี่ยมครับ อ่ะขี่ยานเล่นครับ อ้าว เฮ้ยกดปุ่มไหน อ๋อ นี่ไงขี่ยานเล่น เย้ ขยับหน่อยครับ ขยับหน่อย อ่า โหลดนานจัง อ่า โอเค เสร็จแล้ว เดี๋ยวดูตัวผมกับตัวเพื่อนผม ดูดิ โอ้โห เพื่อนผมนี่แบบมาโคตรเท่ ดูตัวผมดิ สไปเดอร์แมนกากาก สไปเดอร์แมนกากาก
You are here to find our target and bring them to the extraction point.
อ่าเนี่ย เนี่ยธนู ที่ผมมีเนี่ย เนี่ย ชิว
Happy hunting.
ชิว แต่โอ้โห มันเล่นปืน shotgun โห อยากได้บ้าง ไหนไหนไหน Exalbate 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 อะไรวะ มันบอกว่า power not unlock อ่ะ อ่า เดี๋ยวตอนนี้ ผมเล่นอะไรไม่เป็นเลย เดี๋ยวให้เพื่อนผมสอนหน่อย อ่า ไหนสอนครับ ไหนครับ กระโดดปุ่มไหนครับ <laughs> กระโดดปุ่มไหน อ่า กด X กระโดดครับ กด X ครับ อ่า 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 นี่ คุณไม่รู้แน่นอน X สองที double jump
Scans indicate our target is in the vicinity. Find them.
นี่ครับ นี่ อ่า เดี๋ยว เอ๊ะเอ้ย ตัวอะไรอ่ะ น่ารัก เฮ้ย น่ารักยังล่าสัตว์ ล่าสัตว์กันครับ ล่าสัตว์กัน ล่าสัตว์ ไม่ครับ ผม ผม ผมเป็นนายพรานนะ ผมต้องล่าสัตว์ เฮ้ย คน คนนะครับ คุณทำร้ายสัตว์ทำไม โห อ่ะเอ้ยเอ้ย สแลชแดด เอ้ย เฮ้ย น้องหมา น้องหมา หรือตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย เออ คือ melee ยังไงอะครับ melee ดาบ Excalibur ดาบ Excalibur เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว Excalibur เดี๋ยวเดี๋ยวผมใช้แต่ธนูกับอะไรเนี่ย อ๋อ เนี่ย โอ้ย นี่มันคุณนาย เอาดาบมา นี่ดาบ ของถนัดผมจะเดี๋ยว ทำอะไรเนี่ย ใช้ดาบปุ่มไหนอะ ดูวิธีใช้ดาบ อ่า วงกลมใช้ดาบครับ นี่ ฟันแหลกครับ อ่า เพื่อนผมมันถอนหายใจไปแล้วเนี่ย มาสอนนูขั้นสุดยอด อ่า เดี๋ยวเก็บของก่อน นี่ อ่า เก็บของ เดี๋ยว เราต้องไปไหนครับ พึบพึบอ่า double jump อ่า jump jump อ้าวเพื่อนผมบอกมันฆ่าหมดแล้วแล้วผมจะทำอะไรทีละทีนี้
Target located. Bring them in.
อ้าวอ้าวอะไร target located ผมยังไม่รู้ด้วยซ้ำเนี่ยว่าเขาพาผมมาลงด่านไหน เล่นไม่เป็นจริงๆ Warframe อ๋อเพื่อนผมมันบอกแล้วมันบอกด่านสำหรับพวกกาก อ่าเดี๋ยวเฮ้ย ไม่น่าเชื่อว่าจะมีคนทำอย่างนี้ได้ เดินกลับมาที่จุดเริ่มต้นโอ้ โง่จริงๆงั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวไอ้ tutorial ตรง
Mission complete. The captive has been escorted to the extraction point.
นี้นี่คงทำให้ใครเบื่อกัน โคตรๆเลย
Well done.
งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยว ผมเรียนกับเพื่อนผมเสร็จเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ
The enemy is at our doorstep.
กลับมาต่อกันครับตอนนี้นี่เพิ่งลงเข้า มา map เลยครับ
You must defend our equipment until reinforcements arrive.
เขาบอกว่าเป็น map โหดใช่ไหม เอ้ยไม่โหดแต่ตายง่าย วุ๊บอ่า เดี๋ยวแล้วอย่างที่เห็นนะผมใช้ energy สีชมพูดูสีธนูผมสิโคตรแหววเลย ธนูแห่งความฟรุ้งฟริ้ง อ่าเดี๋ยวเก็บกระสุนไว้ก่อนอ่ะ วิ่งไปครับเราวิ่งไปไม่สนครับเดี๋ยวเพื่อนผมไปอยู่ไหนแล้วนั่น ฮะอ่ะ อ้าวเขาพาผมมา map Survival แฮะ ใช่ไหมโอ้โหมี wave หนึ่ง wave สองพร้อมเลยเดี๋ยว ขอ snipe แถวนี้ครับโอ้โหมากันได้มากันดินี่นี่ นี่ นี่ นี่ซอมบี้ขึ้นที่สูงไม่ได้ใช่ไหม อ่า ผมเลเวล ผมเลเวลสี่ครับเขาให้ผมมาสู้ runner เวลสิบสี่ บ้าไปแล้วอ่ายิงธนูช่วยโลกไปเรื่อยๆครับ อ่าแคมป์ครับแคมป์ อ่าเล็งต่อครับอ๋อโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นๆนี่ครับ level up ครับนี่มา มาแช่ อี เอ็กซ์ พี ครับ เพิ่ม Energy ก่อนไม่รู้เหมือนกันเพิ่มไปทำไมไม่ได้ใช้ อ๋อเดี๋ยว เว้ยเปลี่ยนโว้ย ซอมบี้อีกแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ว้าวเมื่อกี้ซอมบี้บินขึ้นมาได้ด้วยเดี๋ยว ยิงต่อไปเรื่อยครับถึง damage จะไม่มากครับ ยิงยิงยิงนี่หมุนยิงหมุนยิงหมุนยิงทำท่าอะไรเนี่ย เฮ้ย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 มันทำอะไรเนี่ยพวกซอมบี้มันทำอะไรครับ ตอนนี้ถามเพื่อนผมอยู่ซอมบี้มันทำอะไรกันอยู่เนี่ยพอละ ธนูมันของคนกากเอาฆ่าเฮ้ยคิวคิวคิวอ๋อเขาบอกแล้วครับคือเครื่องนี้ห้ามพังอ้าวไป ผมไม่ทนละ อ่าเข้าใจละ เดี๋ยว ผมจะเล่นให้มันเป็นมันคนที่บ้า กดใช้ skill กดอะไรนะ เอ๊ะใช้อะไรเข้าไปเนี่ย เพื่อนผมบ้าไปแล้ว อ่า จัดการไปเรื่อยๆครับเรามีดาบคู่ใจอยู่ นี่ครับจัดอัดนี่ซับซับซับนี่ผมฆ่าเวลสิบหกได้ผมเวลสี่นะเนี่ย หรือเวลห้าเออเวลห้าสกาน่า แต่เป็น เอ็กคาลิเบอร์เลเวลสาม อ่าเวลเวลตัวยังเท่าเดิมเฮ้ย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  นี่ต้องอัดดาบอัดดาบอัดดาบได้ช่วยเขาบ้างหรือเปล่าเนี่ย อัดดาบไปเรื่อยๆเพื่อนผมมันบอกมาแล้วว่าผมไร้ค่ามาก ผมเดินวนดาบอย่างนี้ไปเรื่อยๆระวังด้านหลัง ระวังด้านหลังด้วย ไอ้ สับเล่นสับเล่น เขาบอกเขาบอกว่าไอ้ตัวซอมบี้พวกนี้มันตีตัวเขาไม่เข้าแต่ผมนี่ดิอาจมีสิทธิ์โดน one shot ใช่ไหม one shot ไหม ก็ไม่ถึงขั้น one shot หรอก ผมไม่ตายหรอกครับผมมีดาบคู่ใจผมอยู่ดาบสคาสคาทาน่าสคาน่า อ๋อมันแพ้ไฟ ผมเล่นสายฟุ้งฟิ้งครับสีชมพูอ่ะหวานแหวว ใช้สายไหม อ้าว อ้าวมาแล้วเวฟห้าครับ ยังไปได้อยู่ครับ อ่า อี เอ็กซ์ พี แชร์นะครับเกมนี้ อ๋อโอเคเพื่อนผมเขาบอกมาแล้ว อี เอ็กซ์ พี แชร์ ยังไม่ทันจะรู้เรื่องอะไรเลยเนี่ยอ๋อ ผมฟันเล่อย่างเดียวแล้วเนี่ยตอนเนี้ยใช้เป็นแต่ดาบเนี่ยไม่รู้กันไปฝึกทำไม เอาโอ้โห เฮ้ยโดนตบทีเดียวขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ยสิบเก้าแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไปก่อนไปก่อนหนีก่อนหนีก่อนหนีตายหนีตายเฮ้ยเลือดครับกลับมาก่อนเฮ้ยฮิวยังไงอะ health pack health pack อะไรเนี่ย shotgun ammo ฟูไม่ได้ใช้ปืน นี่นะเน่เน่ อะไรเนี่ยเพื่อนผมเขาบอกโดนดงโดนดึงอะไรด้วยโอ้ยโอ้ยมันจะตายแล้ว โอ้ยหนีก่อนครับนี่ครับเราใช้ skill อ่า เดี๋ยว ขอช่วยระยะไกลครับฝึกฝึก ฝึกเฮ้ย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 ซอมบี้ตัวนี้มาจากไหนครับอย่าครับอย่า อย่าอย่าทำร้ายผมนี่อัดสับ skill คิวโหด มียาไหมครับ อ้าว wave complete แล้วเหรอ อ่าคุณเลือกเองเลย เขาบอกว่าตรงนี้ต้องเลือกว่าอยู่หรือสู้ <laughs> YOLO ครับ YOLO YOLO
Continue to defend. You will be rewarded for your bravery.
เรา YOLO ครับ ต่อให้เราตายเพื่อนเราก็ไม่ตายครับ ต่อให้เราตายเพื่อนเราก็ไม่ตายครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยขึ้นแคมป์ด้านบนครับที่ประจำครับนี่ขึ้นมาได้แล้วว้ายเฮ้ยมันกระโดดได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่นี่ใช้อาวุธนินจาอาวุธนินจานี่เล่นเล่นเกมนินจาบ่อยครับโจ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  คุณนายครับคุณนายคุณนาย เล่นเกมนินจาบ่อยก็จริงแต่ไม่ได้ใช้คุณนายซะหน่อยวะ ใช้แต่กระสุนวงจักร อันนี้เล่นแบบซาสึเกะฟันเละฟันเละเนี่ยซาสึเกะเนี่ยฟันเละอ๋อ แอะ ผมโดนฆ่าไปแล้วอะ โอ้ยรีผมด้วยโอ้ยจะตายแล้ว <laughs> ทำท่าอะไรอยู่เนี่ย อ๋อถอยอย่างนี้ตกใจหมด อ่า กลับมาแล้วครับ healthy กว่าเดิมโอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่หน้าจอสีแดงแอะ หน้าจอสีแดงโอ้ยโอ้ย โอ้ยตายแน่ เฮ้ยผมตายด้วยความโง่ไปแล้วเฮ้ยกลับมาได้ด้วยอ่ะเจ๋งดี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวสอนใช้ skill หน่อยนะครับ เดี๋ยวจะได้ใช้ skill โหดช่วย นี่ dash slash slash dash slash dash slash dash ผมไม่รู้ว่าเล่นยังไง slash dash ไปเรื่อยๆนี่แหละ slash dash slash dash slash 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 dash slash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 นี่ผมยังรอดมาถึงวันนี้ได้ไงโอ้ยกระเด็นอีกแล้ว เราจะ slash dash ครับเอา ไม่ได้ครับ energy หมด เดี๋ยวไอตัวนี้มันตัวอะไรเนี่ยอึดจังนี่แน่แทงซะเลย มันตัวอะไรครับทำไมอึดจัง นี่ เดี๋ยวคุณนาย level up แทบจะไม่ได้ใช้เลย นี่ ฮะเขาบอกเพื่อนผมเขาบอกมีกำลังเสริมมาแล้ว นี่ผมกาดไว้กาดไว้ นี่กำลังเสริมเหรอ แน่ใจนะกำลังกำลังเสริม เวลตั้งยี่สิบเจ็ดโอ้โห เดี๋ยวนี้คุณมี skill เรียกเพื่อนหรืออะไรเนี่ยฮะ เรียกเพื่อนมาเยอะจัง เดี๋ยวยังไงต่อครับ จัดการ wave ต่อไปหรือทำอะไรครับ อะไรวะ โหบวกคิวสี่สิบเปอร์มันคืออะไร สับสับครับสับนี่ เอ็ม เค ปารีส เล่นไม่เป็นสับไปเรื่อยๆ แอะ นี่สับนานขนาดนี้ยังไม่ครบสิบห้านาทีก็เนี่ยน่าจะครบเวลาละอัดแล้วนะเนี่ย สับโย ขอตัวเพิ่ม energy หน่อย โอ้โหเอาเอาเอา เอาสถานการณ์เก่าครับจะตายแล้วจะตายแล้วโอ้บินหนีก่อน เหมือนเดิมครับเข้า skill ninja mode ครับ ชึบ ชึบเอ้ยนี่มันธนูนี่หว่า อ่า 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 อ้าวเฮ้ยคุณตายได้ไงเนี่ยฮะความหวังสุดท้ายของ Warframe ตายไปแล้วรียังไงครับ <laughs> กดรีรียังไงไม่รู้รียังไง สี่เหลี่ยมค้างอาร์ ซี สี่เหลี่ยมค้าง ตายคู่ครับ อ้าวเขารีมาครับชุบผมด้วยเดี๋ยวผมช่วยเดี๋ยวผมช่วยทำอะไรไร้ค่า ชุบผมก่อนชุบผมก่อน เออ อ๋อค่ารีไวท์อ๋อ เดี๋ยวอ่าเรามีสองหมื่นนะมันใช้สองพันนะจัดไป ผมกลับมาแล้ว นี่เพื่อนเราใช่ไหมครับเนี่ยไอหมาซอมบี้โอ้ย มากันเยอะจัง มากันได้มากันดีอย่าครับอย่าอย่า นี่เนี่ยนี่ยิงมาเรื่อยครับยิงครับ นี่ผมคิวได้ อ่านี่ครับ ยิงเข้าไปครับยิงเข้าไปนี่ตัว level up ครับอ๋อไม่ใช่ดาบ level up ใช้เลยมา level up สดๆร้อนๆก็ต้องใช้กันเลย มาดาบสกาน่าดาบสกาน่าเออ ยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตายนี่สับเละ เอ่อคุณครับช่วยมาดูความปลอดภัยของคอตรงนี้หน่อยครับ คอจะพังแล้วครับ ชึบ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  เดี๋ยวเดี๋ยวผม <laughs> ป่าคุณในรัวๆคุณในจะหมดแล้ว นี่นี่ melee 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 ดีนะเนี่ยที่ผมเป็น Excalibur เนี่ยใช้ melee รัวๆนี่มาแล้ว slash dash slash dash slash dash เดี๋ยวรอศัตรูเยอะๆก่อนครับ จบ wave สิบนี่ก็ได้พอแล้วใช่ไหมครับ อ๋ออ่าเดี๋ยวจบ wave สิบก็พอครับ เนี่ยตอนนี้เราก็ แค่แค่ อี เอ็กซ์ พี กันต่อครับเนี่ยบวกเข้าไปบวกบวกเข้าไปนะ เดี๋ยวแคมป์ตรงด้านบนให้ครับ อ่า เกมนี้มีระเบิดไหมครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมากันเยอะเกินไปแล้วนะมา slash dash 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 slash slash โอ้ยมากันเยอะจัง ดู skill เพื่อนผมดิเนี่ยโอ้โหมาเป็น wave อย่างนี้เลยลองนึกกับผมดูนะแล้วเป็น energy สีชมพูด้วยเนี่ยจะฟุ้งฟิ้งขนาดไหน อ้าวล้มอีกแล้วจะตายแล้ว เดี๋ยว ฮึบ เอา เขาบอกเขาพลังหมดแล้วอ่ะผมไม่น่าไปเก็บมานาเขามาเลย จบ wave แล้วครับ wave สุดท้ายแล้ว <laughs> ผมเก็บเองอุ้ยพลัง เฮ้ยพลัง เฮ้ยพลัง <laughs> ฮะอะไรนะพลังให้แยกเหรอ อ๋อดอกแยก นี่ซับซับซับเข้าไปเอาหมดไปละมานาหมดละอ่า เรา สู้แบบกากๆไปเรื่อยๆครับมา ใช้สูตรเก่าครับ melee รัวๆ เอา melee รัวๆครับ มาตัวตัวนี้ทำอะไรครับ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  นี่สับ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 ดูเลือดมัน ดูเลือดเอาเฮ้ยเฮ้ยขี่ได้ด้วยนี่ตัวอะไรเนี่ยขี่ได้ด้วยเฮ้ยนี่ตายละเอ้ผมคิวตัวโหดได้ มาโอ้โหแถวนี้อยู่กันเยอะเลยนะครับอยู่กันเยอะเลยนะครับ นี่แทงซะเลยนี่ นี่มาตัวนี้อีกแล้วโอ้ อ่าสับต่อไปครับสับต่อไปครับมันทำอะไรเราไม่ได้ครับแต่เราทำมันได้แต่ทำนานครับ สับไปเรื่อยๆครับสับไปเรื่อยๆครับเนี่ยเพื่อนผมใช้เวลานานเลยเฮ้ย โอ้ครบสิบเวฟครับ นี่ครับพอครับ X แตกเลย กลับบ้านครับ เขาบอกว่าของ drop คราวนี้ของดีครับผมก็ โอเคมั้งครับ อ่า Mission Complete
That's the last of them. Objective is secure. Let's go home.
โอ้โห Excalibur ตัวตัว Excalibur ผมเกือบเกือบ level up เนี่ยรู้งี้น่าจะเล่นอีกสักห้า wave <laughs> อ่า เสร็จ ละ
When you are ready, proceed to the
อ่า ตอนนี้นะครับก็ เพื่อนผมเขาก็บอกให้ผมไปลองปั่นเนื้อเรื่องดูบ้างครับ ไม่ได้ไปไหนเล่น ปั๊มเวลอยู่อย่างเดียว เดี๋ยวครับ อ๋อ ฮะ ไปรับใน Codex เดี๋ยวเดี๋ยวรับรับรับ quest เนื้อเรื่องรับยังไงครับ Codex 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 นี่ที่มันใช้อยู่ใน Man of Steel หรือเปล่า ภาคแรกอ่ะ อ้าว ไม่ใช่เหรอ อ่า เดี๋ยวเปิด Codex ยังไงครับ ทำไม่เป็นสักอย่าง เออ เดี๋ยวไปดู body ใหม่ดีกว่า ไหนครับ เดี๋ยวไหนครับ อ่า Appearance ครับ Excalibur Helmet ครับ มีของใหม่ไหม มีหัวได้เท่มาเลยเนี่ย <laughs> มีแต่หัวกากา เดี๋ยว อันนี้อะไร อ๋อ ลายตัว นี่คือไม่มีลายเหรอ อืม ก็ชุดเท่ก็เยอะครับ แต่ขอผ่าน อ่า เฮ้ย เฮ้ย มี มีด้านท้ายอีกอะ เฮ้ย อันนี้อะไรอะ เดี๋ยว ลอง เดี๋ยวไปเล่นด่านเนื้อเรื่องกันก่อนครับ ด่าน ด่านเนื้อเรื่อง อ่า งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยว <laughs> หาด่านเจอเมื่อไหร่ เดี๋ยวตัดไปตอนนั้นครับ อ่า ตอนนี้ <laughs> ก็ เข้ามาอยู่กันในด่านเนื้อเรื่องแล้วครับ การว่าเป็นเป็นด่านเดียวกับที่เล่นเมื่อกี้เลย เฮ้ย คอมโบใหม่ หมุนแล้วสับ นี่ เปลี่ยนเป็นคูไนครับ เพื่อความพลิ้ว อ่า นี่ครับ ต้องไปตรงนี้ใช่ไหม ชุบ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 เยอะจังครับ เยอะจังครับ อย่าครับ ผม over level แล้ว ไปแช่เวลมา อ่า นี่สับเล่น นี่ power max เลเวลหนึ่งทำอะไรผมครับ ด่านนี้เลเวลแนะนำเขาเวลหนึ่งเวลสอง เราอัดมาแบบ โอ พี เลย เดี๋ยว มันไปไหนกันหมดละ ช่างมันละ อ่ะ ฮึบ เฮ้ย เดี๋ยว ผมเห็นสลิงโหนได้ ใช่ป่ะ โหนสลิงใช่ป่ะ ไม่ใช่ อ๋อ อ้าว เพื่อนผมเขาบอกกดสี่เหลี่ยมโหนนี่ โหนสลิงครับ นี่ครับ นินจาเลย วิ่งบนสลิงเลยอ่ะ skip ศัตรูไปให้หมดครับ อะไรเนี่ย ฮะ ฮะ Radial Javelin อยู่ดีๆมันใช้ท่าอะไรเนี่ย อันนี้สับเข้าไป สับ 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 สับศพเล่นๆ สับเล่นๆ ไปต่อครับ เนี่ยครับตัวหนึ่งครับ เงียบๆครับ มันยังไม่เห็นแล้วครับ สับ อู้ นั่นไง stealth kill อ่ะ เราย่องครับ มันมีปุ่ม sneak ไหมเนี่ยเกมนี้ <laughs> ตอนนี้ยังคุยกับเพื่อนผมอยู่ มีปุ่ม sneak ไหมครับ อ่า เดี๋ยวครับ นี่ อ้าว ต้อง แฮ็กด้วย
The target console is nearby.
อ๋อนี่ ไอ้นี่
If you trigger the alarms now, the enemy will start destroying data.
นี่ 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 แฮ็กได้ครับ ไปต่อ เฮ้ย เฮ้ย น้ำอย่างนี้ สไลเดอร์ เออ นี่ น้ำไหลแรงงี้ยังเดินไหวอะเนี่ย โอ้โห นึกว่าจะได้สไลเดอร์ เออ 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 ทำงี้ก็ได้ กด แอล หนึ่ง มันสไลด์ สไลเดอร์ <laughs> สไลเดอร์ของจริง เล่นใหม่ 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 เอา เฮ้ย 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 สัญญาณอะไรเนี่ย โอ้ย รวนไปหมดแล้ว อ๋อ สรุปห้ามโดนไอ้นั่นเนาะ ไม่เป็นไร เราสไลเดอร์ครับ สไลเดอร์ สไลเดอร์ นี่ครับ สไลเดอร์ครับ สไลเดอร์ สไลด์ต่อไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ย อุ้ย ประตูอยู่ตรงนั้นครับ อยู่ตรงนั้นนะครับ เราย่องเข้าไปครับ แล้วก็ stealth kill โอ้โห stealth ไม่ได้ กะจะเนียนซะหน่อย สับครึ่งซะเลย อ๋อ นี่ปุ่ม panic button เดี๋ยว control อ๋อ console console เนี่ย โอ้โห อะไรเนี่ย สับได้ทุกอย่างในเกม แต่สับคอนโซลไม่ได้ โอ้ ไปดีกว่า เดี๋ยวครับ ทำไมมันสีเหลืองเนี่ย ประตูเปิดได้ไหม อ๋อ ฮะ อะไรเนี่ย purging อะไรเนี่ย ไม่เข้าใจ Data status purging อ๋อ เดี๋ยว หรือว่าเราต้องขึ้นมาทางนี้ ไอ้รอบแรกผ่านได้แล้วเราจะ อ้าว เฮ้ย ฮะ ฮะ เอา mission fail นี่ mission กากๆนะเนี่ยยังจะ fail โห ไม่น่าเชื่อครับ กากจริงกากจังเลยเนี่ยโอ้โห
When you are ready, proceed to the navigation console.
โห ไม่น่าเชื่อ เรากากขนาดนั้นเลยเหรอ งั้นก็เอาเป็นว่า part นี้ก็ขอจบเอาไว้แค่นี้ก่อนครับ ถ้าคิดยังไงกับเกมนี้ก็ comment บอกกันมาด้วยนะครับ ว่าจะให้ ทำต่อเล่นต่อหรือให้เล่นยังไงอะไรยังไงก็ comment กันเข้ามาบอกได้ครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากดูคลิปต่อไปก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ สำหรับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแค่นี้ครับ สวัสดีครับ